เยอะด้วยครับ
อ๋อ
เออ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 ผมไปอะไรนะไปดูมาคือไปทำงานแล้วเขาก็จะมีแบบไปทำแบบตามที่เที่ยวที่อะไรพวกเนี้ย
ครับ ทีเดียว
เออยูบาร์
ทีนี้มันต่าง
แล้วมีร้านหนึ่งชอบมากร้านแรดอ่ะ
เฮ้ย
โอ้ย
แลกกันไปทางอื่นพี่จะหันหน้ามาทางน้องทำไมครับ
ไม่จริงๆจริงๆใช่ป่ะมันมีร้านหนึ่งชื่อร้านแรดถูกป่ะที่ขอนแก่นใช่ป่ะรุด
ก็มีครับ
ขอนแก่นเขาต้องไปหลังมออะไรอย่างงี้ป่ะ
ไม่เคยไป
ร้านแรด
หลังมอก็มี
รุดอย่ามา
หลังมอ
ผมไม่ไป
ไปอยู่ร้านแรดหรือเปล่
เขาไม่เที่ยวเขา
ไม่เคยไป
า
ไม่เที่ยว
ผมไม่เที่ยวครับ
เออ
เขาไม่เที่ยว
ร้าน แรดนะคะ
ไม่เที่ยวไม่เที่ยวเออ
ใช่
ไม่ขอโทษค่ะ
ทำไมต้องลงมาทางนี้ล่ะ
ไม่ใช่
จริงๆชื่อร้านแรดจริงจริงๆชื่อร้านแรดเลยเออ RAD ใช่คนไป
ใช่ RAD ครับ
ใช่
เพียบเลย
ทางขอนแก่นก็รุดเนี่ยเขานำมาเขาจะเป็นอะไรที่ตรงข้ามกับแก้ม
เอา
แก้มที่
แก้มเลิศมากจริงอย่าพูด
ทำไมอ่ะ
นครศรีธรรมราชเป็นไงบ้างครับแก้มครับ
ถึงค่ะไม่ใช่ภูเก็ต
ภูเก็ตไม่ใช่เหรอครับ
อ๋อภูเก็ตแล้ว
ภูเก็ตภูเก็ต
ขอโทษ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 ล้อเล่นแหมมุก
เฮ้ยแต่น้องแก้มสวยมากเลยดูในทีวี
เฮ้ยหยุดหยุด
ใช่ไหม
สุดยอด
แล้วตัวจริงอ่ะ
สวย
เลิศมาก
น่าร
มากครับ
จริง
ัก
จริง
50
เออ
โอเคโอเค
ใช่น่ารัก
ใต้ไมค์กันหลังไมค์
โอเค
เราจะเท้าความถึงจังหวัดแล้วก็บรรพบุรุษอีกนานไหมเนี่ย
เอาสุพรรณหน่อยไหมสุพรรณ
ครับ
สุพรรณ
สุพรรณหน่อยไหมสุพรรณหน่อย
สุพรรณ
สุพรรณเป็นเมืองที่ศิลปินดีมากครับ
ไหม
ครับ
ครับ
ใช่เยอะมากพี่ตูนพี่แดน
อ๋อ
โอ
เออสุพรรณนะ
้ โอ้โอ้
ใช่
ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่
ตูนนี่สุพรรณนะ
ใช่
ครับอย่างนั้นผมว่าการอีกสักปีหนึ่งต้องถอดเสื้อละ
เจ๋งเจ๋ง
ถอดแล้วไม่ได้แล้วเออ
เออ
เอามากลับมาที่เดอะสตาร์นะฮะยังไงฮะจะมีอะไรมาอัปเดตพวกเราหน่อยครับ
ครับผม
ค่ะ
เชิญเลย
ก็วันที่5นี้แล้ว
ครับ
ครับ
จะได้ดู The Star 7
อืม
อ่า
โอ
ซึ่งแบบ
้
อยากจะบอกว่าเลิศมากนะคะก็ลองติดตามกันดูเพราะว่าจะเป็นภาคแรกก็คือภาคกลางเลยที่จะ
เสาร์นี้ใช่ไหมครับ
ใช่
ได้ดูกันวันเสาร์นี้
นะครับ
คือจริงๆที่ไปออดิชั่นกันมาหรืออะไรก็เรียบร้อยหมดแล้ว
เพราะว่า ครับผม
ยังค่ะอยากให้ยังให้รอติดตามก่อน
ของจริงอ่ะ
เออติดตามดีกว่านะครับจะได้รู้ว่าใครแบบมีโอกาสเข้ามาลุ้นบ้าง
รอติดตามก่อนรอติดตามก่อน
อ่
อ่า
นะครับแล้วก็ต้องบอกว่าปีนี้คนสมัครเพียบ
า
เยอะ
เยอะมากจริง
เยอะ
มากครับ
ครับ
มากจริงๆคือต่อแถวตั้งแต่แบบว่าหน้าตึกไปจนถึงรถไฟฟ้าเพชรบุรีครับ
ถามจริงเกตทั้งหมด
เยอะไปเยอะไป
เราเคยนับป่ะเราเคยนับ
อันเยอะไป
ก็ว่าไปนะคะ
ป่ะเท่าไหร่ แสนได้ยัง
ไม่ถึง
20,000
20,000ใช่ไหม คือทั่วทั้งหมดเลยถือว่าทั่วประเทศ
ใช่ค่ะ
ทั้งประเทศ 20,000
ไม่ใช่ครับภาคดิ
เฉพาะภาคกลาง
เฉพาะภาคกลาง
ภาคเดียว 20,000
ใช่
เพราะว่า
บ้าเหรอ
เพราะว่าอย่างปีเราเนี่ย
โห
วันเดียว
ใช่ปีเราภาคกลาง
อืม
ปีกันเนี่ย2 วัน
วันเดียว
2 วันใช่
ฮะ
ปีนี้3 วัน
ปีเนี้ย3 วัน
เหรอ
อ๋อ
ครับ
แล้วรวมแล้วเราเคยนับป่ะในปีเนี้ยปีไหนพีคๆแบบอีสานอะไรอย่างเงี้ยน่าจะเยอะป่ะอีสานเหนือฮะ กรุงเทพเยอะใช่ไหม
จริงๆผมว่าคือด้วยความที่ว่าเราไม่ได้จำกัด
อืม
อืม
ว่าคนภาคไหนต้องแบบต้องสมัครที่ภาคไหนครับก็คือ
ใช่ใช่
เออ
สามารถที่จะมาสมัครภาคกลางแล้วไปต่อได้
ใช่
ครับ
ใช่
ภาคอีสานก็ได้ไปภาคใต้ต่อก็ได้
ถ้าไม่ผ่านรอบแรกไปต่อได้
ใช่
หมายความว่าคนหนึ่งสมัครแล้วออดิชั่นแล้วไม่ผ่านก็ไปอีกจังหวัด
ใช่
ไม่ผ่านรอบแรก
หนึ่งได้อีกภาคหนึ่ง
ได้ครับถ้า
ใช่ค่ะ
ได้
หากว่ายังมีความตั้งใจอยู่เรา
ได้
ถ้าติดรอบ
เปิดโอกาสให้
ภาคแล้วไม่สามารถไปต่อได้
อ๋อใช่
อืม
อ๋อ
แล้วปีนี้เป็นไงบ้างอ่ะดีไหมหน้าดีไหมฮะ
ก็ลุ้นอยู่เหมือนกัน
เหมือน
มีป่ะ
ยัง
กัน
เออ
มีถ่าย
ไม่รู้ยัง
ลุ้น
รูปมาไหมถ่ายรูปมาไหมมีไหมมีรูปมาไหม
ไม่รู้
รุดรีบตอบก่อนเพราะอะไรรู้ป่ะพี่กิกเพราะ
เอามาทวงทวิตหน่อยดิทำไมอ่ะ
ไม่แต่ว่า
ว่าเขาเซ็นสัญญา1 ล้านเอาไว้ใครหลุดออกมาเนี่ย
ถูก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 หลุดไม่
ถูก
เสีย 1
ได้
คืออะไรคืออะไร
ล้าน
นะครับ
จริงป่ะ
แก้มเซ็นแล้วด้วย
exact ทุกคนนี่เ
อ๋อเหรอ
จริงๆ
ขาให้เซ็น
ห้ามเหรอ เซ็นว่าอะไรอ่ะ
คนที่พูดมากอยู่อย่างหนูเนี่ยล้วนๆเป็นคนแรก
ใช่ใช่ คนนี้คนแรกครับ
ทำไมอ่ะเซ็นว่าอะไรเซ็นว่าอะไรเซ็นว่าอะไร
คือถ้าเสียล้านหนึ่งก็ต้องคนนี้ครับ
ถ้าพูดถ้าหลุดออกมาก็จากแก้มก็แก้ม
เซ็นว่าอะไร
คือ
เสียล้านหนึ่ง
หลุดว่าอะไรหลุดว่าอะไร
ใช่หลุดว่าใครเป็นใครอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็ถ้าบอกว่าพูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อห้ามบอกเลยเออแล้วใครเป็นใครบ้างอะฮะ
ว่ามีใครบ้างอะไรเงี้ย
ไม่บอก
อ้าวไม่รู้ครับ เกือบแล้วเกือบแล้ว
ด้วย
แต่ผมลุ้นอยู่นะรอลุ้นอยู่ว่าจะมีแบบปีนี้จะมีสาวๆมา
ทำไมล่ะ อ๋อ
โอ้โหใช่ใช่ใช่
ให้เราได้ ให้เราได้
ว่ามีสาวๆบ้าง
อ่าอ่า
ใจ
มี
อ่า
ไหม
ผู้ชาย
ชุ่มชื้นบ้าง
อีกคนผู้หญิงอีกคน
ไม่รู้ว่า
รอดูเองค่ะ
แต่ว่าวันที่27ใช่ไหมครับก็
ค่ะ
ครับใช่
จะรู้ว่า
อ่า
8คนเนี่ยมีใครบ้างนะครับ
ใช่วันที่
อืม
แล้วก็
ครับ
27 เดือนนี้
จะมีการ ใช่27เดือนนี้
แล้วผมเชื่อแน่ว่ารับรองแน่นอนครับฟันธงได้เลย
27 เดือนนี้
ว่า
ทำไม
มี8 คนแน่นอน
ครับ
เออ
เฮ้
ก็รู้แล้วแบบโถก็มี8 คนอยู่แล้ว
แล้วก็วันที่
แหม
อ่า
28เนี่ยจะมีการ
ไม่มีใครเก็ตเลย
แถลงข่าวด้วยนะครับ
อ๋อใช่ค่ะ
อ๋อใช่
28 นี้จะมีแถ
28 นี้
ใช่ค่ะ
ครับ
ลงข่าว
ครับ
ครับ
ก็คือพอทราบ8คนวันที่27
นะฮะ
28ก็แถลงข่าว
ส่วนวันที่5คือวันที่ on air วัน
วันแรก
On air วัน
แรก
ใช่
ใช่ค่ะ
แรก
กี่โมงครับ
3 ทุ่มใช่ไหมคะ3
3 ทุ่ม ครึ่ง
ทุ่มครึ่ง
อืม
เขาบอกปีนี้ติดตามเป็นเรียลิตี้ได้แบบเต็มๆกับมี Act Channel
ที่
Act
ด้วยใช่ไหมฮะ
X Channel
Channel ครับผม
ครับ
ค่ะใช่
ยังไงครับยังไงฮะ
ใช่
ก็ดูได้เลยคือ
ก็จะมี
ทุกปีจะดูที่ช่อง 9 ตอนเย็นใช่ไหมคะแต่ปี
ใช่ใช่
ครับ
นี้จะเป็นที่ X Channel แบบว่า
จะเปิดตลอด
ดูได้ใช่จันเนี่ยค่ะแบบว่า
ใช่ไหม จะมี24 ชั่วโมงอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ขนาดนั้นค่ะไม่ขนาด
ฮะ
ไม่ใช่ครับเพราะว่า
มีเยอะขึ้น
มันก็จะมีพวกรายการที่ติดตามข่าวสารไม่ว่าจะเป็น The Star Daily นะครับ
อ๋อ
อืม
ซึ่งจะ on air ทางช่อง Act Channel เนี่ยจะ on air บ่อยกว่า
ฮะ
อ่า
ทางช่องธรรมดาฟรีทีวีทั่วๆไป
อืม
ฮะ
คือเปิดหลายรอบกว่าว่างั้น
คือ
อ้าว
ไม่จะมีอัปเดตแบบเช้าเย็นเช้าเย็นอะไรอย่าง
ทางช่องเก้า อ่
คืออย่างนี้ Channel
เงี้ย
า
เนี่ย
อ่า
คือถ้าเกิดว่าเข้าใจง่ายคือเป็นช่องของทาง Exact เนี่ยเขาดูแลอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ก็จะมีข่าวสาร The Star ถ้าใครที่บ้าคลั่ง The Star ชอบ The Star อยากเป็น The Star แฟน The Star เนี่ย
ใช่ใช่ใช่
อืม
คุณติดตามช่องนี้
ใช่
ถูกครับ
คุณก็จะได้เห็นข่าวของน้องคนนั้นคนนี้ทำ
ค่ะ
เออ
อะไรมีการอัปเดตอะไรอย่างเงี้ยฮะ
คืออย่างสมมุติถ้าเราดูทางช่องเก้าเนี่ย
อ่า
เราอาจจะได้เห็นเฉพาะตอนเย็นนะ
ใช่
ถูก
ครับแต่ว่าพอตอนกลางวันเนี่ยนะครับเราอาจจะติดตามได้ทางช่อง
อืม
Act Channel เพิ่มเติม
ครับ The Star คน
อืม
อืม
ไหนจะนอนก่ายพุงปีนต้นไม้แบบแพนด้าเลยแบบแพนด้าเลยแพนด้าเลยอย่างนั้นเลย
ใช่ เออ ดูนั่งเล่นนู่นเล่นนี่อะไรอย่างงี้เมื่อวานที่ไป Exact มาเขากำลังเตรียมตัวซื้อหมอนกันซื้อหมอนมีหมอนมี
เออ อะไรอย่างงี้มีหมด ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
แอร์
หมอนข้างมีเขาจะเอาเข้าบ้านแล้วไงพี่
เหรออ๋อ
เขาจะเข้าบ้านแล้ว
อืม
เอางี้ดีกว่าเชื่อว่าหลายคนเนี่ยฟังอยู่ตอนนี้เนี่ยนะฮะคงอยากรู้เลยนะครับว่าคุณสมบัติของการที่คุณจะเป็นเดอะสตาร์เนี่ยของแต่ละ
ครับ
ต้องเป็น
คน
ครับ
ยังไง
ไม่ต้องเหมือนกันก็ได้คุณมีความคิดเห็นว่ายังไงบ้างอ่ะกัน
ครับของกันเลยครับ
การจะเป็นเดอะสตาร์เออ
ครับ
การคิดว่าไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่ร้องเพลงเพราะที่สุดหรือว่าหน้าตาดีที่สุดครับก็
อืม อืม
อืมอืมอืม
คือต้องบอกว่ามีความเป็นตัวของตัวเองฮะ
ครับ
อืม
อืม
แล้วก็
อืมอืม ทำไมอ่ะนุ้ยเป็นตัวของตัวเองยังไม่เข้ารอบเดอะสตาร์เลยนี่มันเป็นตัวของตัวเองมากเลย
<laughs>
คือดูดิแล้วก็ไม่ต้องหน้าตาดีที่สุดอยากดูแก้มเป็นตัวอย่างได้
เออเออ เออ
คือแก้มเลิศไงคะ
อ่าเขาเลือกพลังเสียงเขาดี
ทำไมแก้มต้องจิกตาใส่พี่อ่ะ
เขาเลิศไงประมาณบอก
เพราะพี่ หนุ่ย
ประมาณแบบหุบปากซะไอ้หัวทอง
กันตอบครับ
กัน
ครับ
ครับ
เป็นไงครับกันนะ
แล้วก็ต้องมีเสน่ห์ที่ คิดว่าคนไทยเนี่ยน่าจะแบบน่าจะดูแล้วรักแล้วก็โหวตให้เขาอะไรเงี้ยการ
อื
เออเออเออ
เชื่อว่าเป็นสิ่งสำคัญมากกับเสน่ห์ของแต่ละคนนะครับผม
ม
ฮะ
คือการเป็นเดอะสตาร์เนี่ยคือสิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือประชาชนต้องชอบ
ใช่ครับ
เวลาดูประชาชนต้องชอบเขาถึงจะโหวตให้ถูกป่ะ
อ่า
อืม
คราวนี้ไอ้คุณจะไปทำยังไงนี่เรื่องคุณละ
ครับ
นะฮะแก้มา
ของแก้มก็จริงๆคล้ายๆกับของกันแต่ว่า ส่วนของแก้มคือจะดึงความเป็นตัวของตัวเองให้มากที่สุด
ครับ
ครับ
เพราะว่ารู้สึกว่าถ้าเราทำ
อ้วน ดำ
นั่นแหละค่ะสิ่งที่ทำให้ทุกคนเชียร์แก้ว
ตัวใหญ่
แกสามารถหลายคนนี่เอาหยิบรองเท้าที่ตัวเองใส่แล้วเคลี้ยงมา แกสามารถทำได้นะฮะ
เครื่องทำไม
รองเท้า
ไม่เป็นไรเราเป็นตัวตัวเองอ๋อ
รองเท้ามันดีเกินไปจริงๆ
อุ้ยอุ้ย
ไม่
รองเท้ามันดี
แรง
ใช่
เกินไปอ่ะ
มาก
พี่นุ้ยไม่เหมาะกับ
เออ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 
วิทยานี
พี่นุ้ยไม่
อ๋อเหรอ
มิชลีแรงจริง
ควรโดนทำร้ายอะไรอย่างนั้นเลย
ใช
อ๋อเออเออ่เออ
จริงๆแก้มไม่
อ่ะ
เออ
ทำร้ายพี่นุ้ยจริงๆค่ะถึง
ครับ
ครับ
แม้ว่าพี่นุ้ยจะทำร้ายแก้ม
ฮัลโหลนุ้ยนุ้ยพี่บอยโทรมารับโทรศัพท์หน่อย
อ้าว
ไอ้พี่อะไรอ่ะ
ก็ของแก้มก็เป็นส่วนของการดึงความเป็นตัวของตัวเองของ
อ๋ออ๋อเหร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 อ
ใช่
ปีแก้มเนี่ยนุ้ยทำข่าวปีแก้มแล้วนุ้ยจะรู้จักกับปีแก้มเยอะที่สุดเพราะว่าเป็น
ครับ
อืม
เข้าไปคลุกคลีกับทำข่าวประจำแล้ววันที่แก้มได้รับรางวัลก็อยู่ในเหตุการณ์
อืม
อืม
เสียใจ
ด้วย
ตื่นเต้นไหมฮะ
ไหมครับตอนที่แก้มไปแล้ว
สิ
ก็
ไม่
มานึกย้อนถึงวันนี้ก็ไม่น่าเลย
อ้าว
อยู่ห่างๆดีกว่า
ทำไมอะครับ
ไม่น่าเขาจี๊ดจ๊าด
ไม่เป็นไรค่ะแก้มโอเค
เข้าวงการใหม่ๆตีหัวฟูนะตีหัวฟูเลย
จริงป่ะจริงป่ะ
มันเป็นสไตล์
ใช่ครับ
เออเออเออ
เป็นไรนะ
สไตล์สไตล์เออ
อ่า
นี่สำเนียงของ
สไตล์
มันมาจากอะไรอะสไตล์บวก
แก้มครับ
แค่
ดาว
คิดตัวเอง
อืมสไตล์มันมาจากส
อ่า
สไตล์
ตอครับ มันเป็นสไตล์จริงๆแล้วมันมาจากสตอฮะ
ครับ
ครับ
รุดมั้งครับ
อ่ะรุดว่าไงรุดว่าไง
ครับผม
แก้มจบไหมฮะจบไหม
จบนะ
อ่ะจบนะ
จบแล้ว
ไม่ยากครับดูหน้าสองคนนี้เข้าไว้นี่คือแชมป์ของแต่ละปีที่ผ่านมานะครับต้องบอกว่า
อ๋อใช่รุดไม่ไอ้นี่รุดไม่ได้เป็นแชมป์
คือ ใช่
อืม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 
ผมเป็นรองน้องแกล้มน้องแกล้ม
ใช่น้องแก้ม
น้องแกล้มกับแกล้มล้อเล่นคือจริงๆแล้วผมว่ามันอยู่ที่เราจะสามารถที่จะ ดึงเอาคนที่ดูเราอยู่เนี่ยให้เขาเข้ามาชอบเราได้มากขนาดไหน
อืม
นะครับอย่างน้องแก้มเนี่ยคือเขาจะมีพรสวรรค์มากในเรื่องของเสียงร้องที่แบบทำให้ทุกคนแบบโอ้โห
สะกดสะกด
โอ้โห
ใช่
เออ
ขนลุกอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่ง
ใช่
มันเป็นความสามารถเฉพาะตัวด้วยแหละแล้วก็อยู่ที่ว่า
อืม
ถึงเวลาเราที่เราโชว์เนี่ยเราตื่นเต้นหรือเปล่า เราสามารถจะดึงเอาความสามารถที่เรามี
อืม
อืม
ทั้งหมดเนี่ยออกมาได้ไหมอะไรเงี้ยครับแล้วผมว่าคนดูก็จะเป็นคนที่เลือกว่าสุดท้ายว่าเราจะเหมาะสมหรือเปล่าอืม
อืมนี่ก็คือนิยามความเป็นเดอะสตาร์ว่ามีคุณสมบัติยังไงบ้างนะฮะคราวนี้มีกระแสข่าวเยอะมากครับที่บอกว่าเดอะสตาร์เนี่ยมีการล็อกบทหรือเปล่าพี่บอย
ครับ
อืม
ถกลเกียรติกับทีมงานเนี่ยคุณรู้อยู่แล้วว่าคุณจะดันใครเนี่ยขึ้นมาเป็นเดอะสตาร์คุณ
อืม
mark ไว้แต่แรกอยู่แล้วผมมีคำ
เออ
อืม
ตอบและมีเรื่องเล่าจากเรื่องนี้เนี่ยนะฮะ
ครับ
จะมาให้ฟังช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาแป๊บเดียว
อ่ะ
94 EFM.
ปล่อยรักมันตายลงไปกับใจฉันที่กำลังจะขาด แม้ว่าเราไม่อาจจะเดินร่วมทางกันไป ในเวลาที่พ้นที่ผ่านช่วงนั้นฉันได้มีเธอข้างกายรู้เอาไว้ แค่นั้นก็แสนยิ่งใหญ่กับใจของฉันเกินพอ จากนี้ เวลาที่มีก็คงหมดความหมาย ใช้ชีวิตแค่อยู่เพื่อหายใจ ไม่รู้เมื่อไรที่จะหายเจ็บ มีแรงเหมือนเดิมเมื่อฉัน ไม่อยู่ ฝากขอให้ดูแลตัวเองไว้ ไม่ต้องห่วงทางนี้ปล่อยรักมันตายลงไปกับใจฉันที่กำลังจะขาด แม้ว่าเราไม่อาจจะเดินร่วมทางกันไป ในเวลาที่พ้นที่ผ่านช่วงนั้นฉันได้มีเธอข้างกายรู้เอาไว้ แค่นั้นก็แสนยิ่งใหญ่กับใจมากพอ ไม่ขอให้เห็นใจและมาสงสารที่ฉันมีอาการแค่ทรมานไม่ได้รั้งเธอเอาไว้
คุณเล็กเห็นรุดมาแล้วมาชนะจะมาดูน้องรุดใช่ไหมคุณเล็ก
เออมาดูรุทจ้ะ
คุณเล็กโปรดิวเซอร์นะฮะ
โปรดิวเซอร์ทำไมฮะ
อะไรคุณเล็ก
อ๋อคนเห็นผี
อ๋อ
ช่วยกันใหญ่
ดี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 
ครับเอา
นี่จะบอกว่างี้
ว่า
ล็อกหรือเปล่าเนี่ยเดอะสตาร์เนี่ย
เออ
ครับ
ล็อกกันอยู่แล้วเนี่ยแบบนี้อะไรกระแสพูดเนี่ยนะฮะ
ครับ
ผมเนี่ยได้ฟังพี่บอยถกลเกียรติออกมาพูดนะครับในรายการชื่อรายการอะไรนะ ที่มีสี่คนน่ะ
รายการของพี่อ่ะรายการพี่อ่ะ
รายการอะไรอะรายการอะไรอะ
มีพี่อุ้มอ่ะ
บางกอกสเตชันค่ะ
บางกอกสเตชัน
บางกอกสเตชันพี่บอยตอบดีมากพร้อมหลักฐานพี่บอยบอกว่า
อ๋อ
เดี๋ยวจะเปิดนี่ให้ดู
อืม
ก็เปิดเป็นคลิปวิดีโอใช่ป่ะตอนที่บี้เข้ามาประกวดเขาบอกว่าเห็นไหมครับว่าบี้เนี่ยตอนนั้นคะแนนโหวตของบี้เนี่ยในทุกรอบเนี่ยเข้ามาสูงมาก
ฮะ อืม
สูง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 มาก ถ้าเกิดว่าล็อกเนี่ยแสดงว่าต้องให้บี้เนี่ยเป็นที่หนึ่งถูกป่ะแต่ปรากฏว่าพอในรอบสุดท้ายเนี่ยเกิดมีการพลิกขึ้นมาประชาชนดันไม่โหวตให้บี้ซะงั้นไปโหวตให้กับ
อืม
พี่อาร์
อ่า
พี่อาแทน
อาก็เลยได้เป็นที่หนึ่ง
ครับ
นี่แสดงให้เห็นแล้วว่าจริงๆแล้วเนี่ยเดอะสตาร์เนี่ยเป็นสิ่งที่ คะแนนทุกคะแนนเนี่ยมาจากประชาชนจริงๆ
ครับ
ไม่ได้มีการล็อกไม่ได้มีอะไรทั้งนั้นเลย
ใช่
นะครับพี่บอยก็บอกว่าอย่างนี้
แต่ตอนนี้ส่งกันไปนอนก่อนได้ไหม
ทำไมอ่ะ
ดูง่วง
ดูง่วง
การงง
ดูง่วงหลังจากวันนั้นถึงวันนี้ชีวิตคุณเปลี่ยนแปลงไงบ้างครับ
เออ
อ่ะน้องใหม่น้องใหม่น้องใหม่
อ่ะ
น้องใหม่น้องใหม่
โอเคโอเค
ให้น้อง
การ
ไม่เดี๋ยว
ไม่ตื่น
เดี๋ยวการหลับเดี๋ยวการหลับเดี๋ยวการหลับ
หลับไงให้เริ่มก่อน
เดี๋ยวหลับ
ถามกันก่อน
โอ้เปลี่ยนแปลงเยอะมากครับ
ครับ
ครับ
ตั้งแต่ชีวิตประจำวันทุกอย่างนะครับก็แบบ
ใช่
อืม
คือเหมือนกับเราเป็นคนของประชาชนแล้ว
อืม
ก็เวลาจะทำอะไรก็จะมีแบบคนที่เขาแบบว่าที่เขาติดตามเราอะไรเงี้ยฮะ
เสียงกันอบอุ่นว่ะ เสียงกันอบอุ่น
ครับ
ก็รู้สึกแบบ
การนี้ต้องไปจัดรายการ
ดี
Club Friday กับพี่ชอนนะ
โอ้ย
เพราะว่าการนี้จะเป็นอบอุ่นด้านชาย
เสียง นิ่มนิ่ม
ทำไม
ครับ
ทำไมพี่นุ้ยหัวร้อนแรงอะคะ
นิ่มเสียงดัง ฮะครับเปล่าเปล่าเปล่า
อะไรนะ มันบ้าไง
ครับ
มันบ้าไงเนี่ย
แล้วก็มีงานมากขึ้นครับมีคนมีแฟนคลับมากขึ้น
แต่ผมว่า
ทำไมรู้ทำไม
การนี้ไปจัดไว้ด้วยไม่ได้ครับผมว่า
ทำไมฮะ
อะไรนะทำไมอ่ะ
เพราะว่าแทนที่จะไปปลอบใจคนมาไปด่าคนมากกว่า
ทำไมเป็นงั้นน่ะ
ขอบคุณมากครับพี่รุจ
ล้อเล่นล้อเล่น
พี่แก
ขอบคุณมาก
ทำไมนิสัยไม่ดีเหรอ
เนี่ย
เปล่าเปล่าเปล่าไม่ใส่ดีครับ
ไม่
ไม่
แต่ว่
จริง
ชอบ
าน้องเขาเป็นคนพูดตรงไง
อ๋อตรงไปตรงม
อ่า
บางทีปลอบใจคนไม่ได้อะไรอย่างงี้ต้องแบบพูดตรงๆไม่เป็นไรหรอกอะไร
า อืม
ครับ
พี่รุธปอบได้
อย่างเงี้ย ไม่ได้เหมือนกันเพราะว่าเป็นคนเหมือนกัน
พี่รู้ตอบได้ Club Friday Club Friday ปัญหาความรักอะไรไงต่ออะไรไงต่อเนี่ย
เออ ครับแล้วก็มีแฟนคลับมีคนที่รักเรามากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็มีผลงานต่างๆที่เราแบบรักที่อยากจะทำคือการร้องเพลงแล้วก็มีผลงานเพลงต่างๆที่เราอยากทำมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยฮะก็
อืม
นุ้ยนี่ก็โอ้ยคนชอบเยอะ
ดีใจครับ ครับ
ทวิตเตอร์นี่เท่าไหร่นะ
เป็นหมื่น
เป็นหมื่นอะ
แฟนๆนี่เป็นหมื่นเป็นแสนแฟนคลับอ่ะ
จริง
เออ
แต่คนชอบเป็นแสนเลยแต่คนเกลียดทั้งประเทศเลย
ครับ คนเกลียด แก้มครับเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากสวยขึ้น
ค่ะ
มากจริง
หมดรุด
คือที่ขนตานี่มาจากบ้านเลยนะฮะ
เหรอฮะ
อะไรนะฮะ
ใช่
โอ้ตายแล้ว
คือแต่งหน้าทำผมมาเองจริงๆส่วนวันนี้
จริง
ใช
ครับ
เพราะว่า
่
ปรึกษา PR บ้างอะไรบ้างปรึกษาพี่เก๋เขาบ้าง
เป๊ะมาก
พี่แยกไม่ออกเลยแก้มอันไหนกำบังไหนขนตา
ไม่ต้อง
เดี๋ยวแก้มพี่ดูชัดๆสิจ๊ะ เราเล่นไอ้นุ้ยไหวพี่แซว
พี่อย่าเข้าใกล้เดี๋ยวสีผิวตก
ไม่ ค่ะ
แต่
ใส่
อุ้ย
ๆโอ้ย
เดี๋ยวแฟนคลับก็จะมาเคลี้ยง
ไม่
อ๋อ
ไข่เน่า
โอ้ย
ไม่
ใส่บ้าน
แฟนคลับ
ค่ะ
แกนุ้ย
เดอะสตาร์กับนุ้ยเนี่ยรักกันทุกคนตั้งแต่แฟนคลับรุจแฟนคลับแก้ม
ไม่ค่ะ เหรอคะ
ครับ
แฟนคลับกันเนี่ย
เดี๋ยวพี่ก็จะรู้ต่อไปจริงๆนะคะ
ช้าไม่ได้ช้าไงมันไปประกวดหลายรอบมันไม่ได้ไง
คือ อย่างแรกเลยคือ เข้ามาแล้วก็ไม่ได้มาเจอกับพี่ๆนะคะที่เลิศมากจริงๆนะคะ
แล้วทำไมต้องหันมาทางนี้ด้วยหันมาทำไมหันมาทำไม
อ๋อหมายถึงทุกคน
ที่เล่นมากจริงแล้วก็สะบัดแพรหลบเล่นมากจริง
ไม่ก็คืออย่างแรกเลยได้ทำในสิ่งที่เรารักมี
แล้วไงต่อคะแล้วไงต่อคะน้องแก้มขาพี่ฟังอยู่นะคะ ค่ะ
ครับ
ความสุขที่ได้เจอคนที่ชอบทำในสิ่งเดียวกันคือการร้องเพลงหรือ
อืม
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 ว่าได้มาทำงานอื่นๆที่เราไม่เคยทำแล้วพอเราได้มาเจอ
อืม
อือฮึ
งานต่างๆพัฒนาตัวเองมากขึ้นเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นเจอคนมากขึ้นทำให้เรารู้ว่า
อืม
เราควรจะ อยู่ได้ยังไงทำยังไง
อยู่ร่วมกับเขายังไงอืม
ใช่แล้วก็มีความสุขค่ะแน่นอนแล้วก็ดีใจอะค่ะที่ได้อยู่ตรงนี้ถ้าแก้มมาตอนแรกแก้มคงตอบแบบกันนะคะแต่ว่า
อ้าว
แต่การตอบไปแล้ว
ใช่ถูกต้องน้อง
อ่ะทำไมอ่ะ
แก้มก็เลยต้องเปลี่ยนเวหน่อย
ก็ต้องหาอย่างอื่นขึ้นมา
แล้วน้องตอบไม่ดีเหรอ
เยี่ยม
ตอบดีมากไง
โอเค
ไม่สามารถไปเอาของน้องได้แล้ว
อ๋อโอเคโอเค
ก็เลยต้องเอาของตัวเองออกมาพูด
อ๋ออ๋อซ้ำไม่ได้โอเคโอเค
ค่ะ
ไม่ทับลายกันไม่ทับลายกัน
ไม่จริงๆไม่จริงๆก็คือทุกคนมีความฝันเหมือนกันค่ะแล้วก็อยู่ที่ว่าโอกาสจังหวะ
ครับ
ความสามารถแล้วก็
อืม
ความรักจากประชาชนที่เขาจะเลือกใครแล้วก็
โอ้โหเป็นไงฮะ
โอ้โหน้ำตาไหลไหม
ถูกต้องครับแก้ม
ทำให้เรามีความสุข
เงยหน้าไว้อย่าให้มันไหลมาเลยว่า
ถูกต้องครับแก้ม
ไม่เงยหน้าเพราะว่าเดี๋ยวแสงไม่เข้าหน้า
เดี๋ยวคนตาหลุด
ใช่ไอ้แก้มเยี่ยมตอบดีมากอ่ะรุดว่าไง
รุด
ครับ
รุดว่าไง
ครับ
เนี่ย
จะตอบยังไงดีครับคนสุดท้ายนี่ตลอดเลย
อ่า
นะโดนตอบไปหมดแล้วครับก็ ก็เหมือนกับ น้องๆนะครับก็คือจริงๆแล้วการที่เราได้มีโอกาสทำงานในวงการบันเทิงเนี่ยมันก็เหมือนกับเราได้มาเรียนรู้อะไรบางอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำงานนะครับหรือว่าการ
อืม
ปรับตัวเข้าสู่คนส่วนมากนะครับเพราะว่า จ <coughs> ริงๆแล้วอย่างผมเชื่อว่าน้องๆหลายๆคนเนี่ยทุกคนไม่ได้มีประสบการณ์ในการที่จะ ดูแลหรือว่าทำงานร่วมกับคนหลายๆคน
อ่า
นะครับแต่พอเราเข้ามาอยู่ตรงนี้เนี่ยเราก็ต้องแบบเหมือนกับ วางตัวเอง
อืม
ให้เป็นคือให้เหมาะสมเนี่ย
ใช่
อืม
แล้วก็ทำตัวให้
อืม
ออกมาให้ดีที่สุดแล้วก็ให้แฟนๆทุกคนที่เขาติดตามเราอย่างเงี้ยให้
ใช่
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 เขาแบบให้เขารู้สึกว่าการที่เชียร์เรามาตลอดเนี่ยมันไม่ได้เป็นสิ่งที่ผิดแล้วก็
อืม
อืม
เขาเลือกถูกแล้วอะไรอย่างเงี้ยด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็อย่างหนึ่งคือมันก็ทำให้เราได้เจอกับประสบการณ์ใหม่ๆมากขึ้น
เขา
ใช่
ในการทำงานด้วยเพราะว่า มันก็จะเป็นการต่อยอดไปสู่การทำงานในอนาคตของเราด้วย
ใช่
ค่ะ
แต่อย่างรุจเนี่ยเขาการ
ครับ
เออ
เปลี่ยนแปลงเยอะเพราะตอนนี้
ว่าไง
แฟนเขาท้องอยู่5 เดือนด้วย
เฮ้ย
อ้าวเฮ้ยเอาคุณเหรอ
ไม่ใช่ผม
คุณเหรอ
เนี่ย
อันนี้คุณเหรอ
โอ้พี่นี่แบบว่า
แฟนคลับท้องคุณเหรอ
นักร้องรอเรือทำแฟนคลับท้อง5
ไม่ใช่
เดือน
ปาดเหงื่อปาดเหงื่อ
ตอนนี้นักข่าวทุกคนเนี่ยพุ่งมาที่รุดหมดเลยนะ
คืองี้ครับ คือตอนนี้เนี่ยเอะอะไรคือพุ่งมาที่ผมหมดเลยนะ
เออ
เออ
ข่าวแรกตั้งแต่ตอนสมัย
อะไร ไอ้พวกอักษรย่อนี่ใช่ไหมไอ้พวกอักษรย่อ
ครับพี่ตุ๊กกี้เนี่ยครั้งแรกนะแล้วก็
คุณทำตุ๊กกี้ท้องเหรอ
ไม่ใช่ นะครับแล้วก็มาเป็นเรื่องของพี่เอนะครับแล้วก็มาเรื่องนี้อีกเรื่องหนึ่งซึ่งแบบบางทีเราก็นั่งอยู่เฉยๆที่บ้านแล้วก็งงมาก
เออยืนยันว่า
ผมขอประกาศเลยนะครับในฐานะที่ผมเป็นคนวงในในวงการบันเทิงนะฮะจริงๆแล้วนักร้องรอเรือคือริทเดอะสตาร์ครับ
ครับ ครับผม โอ้ย ทำไมแก้มเป็นไรใจเย็น
นี่เป็นประสบการณ์ครั้งแรกของน้องเขา แล้วมันไม่รู้จะป้องกันยังไง ท้อง ตอนนี้พี่บอยเครียดมาก
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่แล้วครับ
ไม่ใช่ทั้งหมดเลยครับ
ตอนนี้พี่บอยเครียดมากเพราะว่าครั้งแรกของน้องจริงๆ
ไม่ใช่แล้ว
น้องไม่มีประสบการณ์ผมอยากให้ทุกสื่อและประชาชนเข้าใจน้องฤทธิ์ของผม เพลงมันร้องไงนะ
ชอบกุจิ
ชอบชาเกจิเกเจเม
ใช่สิ
เออ
จิเลยเอ๊ะ
คือจากการที่ผมเป็นเพื่อนกับริทมาเนี่ยนะครับ
แต่แก้ตัวนะ
ผมขอยืนยันว่า
จะแก้ตัวไงกับเพื่อนน้องฤทธิ์ครับ
จากการที่ริทไม่มีประสบการณ์อยู่แล้วเนี่ยตอนนี้ก็ยังไม่มีประสบการณ์ต่อไปครับ
ครับ เราอยากจะบอกว่าน้องทำไม่เป็นจริงๆน้องไม่รู้จะยังไงแล้วก็มันเกิดการพลาดขึ้นมา
ครับ ไม่ใช่
น้องฤทธิ์เดอะสตาร์
เดี๋ยวคนฟังเข้าใจผิดนะครับ
คนฟัง
ไม่ใช่จะบ้าเหรอ
ไม่ใช่แล้ว
ใช่
เดี๋ยว11 โมงข่าวออกฤทธิ์
เฮ้ย ไม่มันเป็นอะไรเนี่ยโอ้เต็มไปหมดเลยเนี่ยสรุปแล้วมัน
อ่ะยืนยัน
ครับ
คือยังไง
ยืนยันคุณยืนยันหน่อยฮะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่ครับเพราะว่าอย่างหนึ่งต้องบอกว่า
รุดไม่ใช่แล้ว
ผมไม่ได้มีความสนิทสนมกับแฟนคลับ
อืม
ในฐานะแบบนั้นอยู่แล้ว
อืม
ใช่
นะครับแล้วเราก็ทำงานในฐานะที่เราเป็นนักร้องมาแบบค่อนข้างที่จะ
อืม
คือเราก็มีสเปซในส่วนของเรากับ
อืม
ครับ
ครับ
แฟนคลับ
ครับ
เพราะว่าการที่เรา ไปสนิทหรือมีความสัมพันธ์กับแฟนคลับจริงๆผมว่ามันเป็นเรื่องที่ผิดจริงๆ
ใช่แล้วนุ้ยจะยืนยันอีก
ครับ
ใช่
นิดหนึ่งเพราะนุ้ยจะค่อนข้างที่จะรู้จักกับแฟนคลับของคุณรุตอยู่
ทำไมอ่ะ
ครับ
ก็คือ
หนุ้ยยังไปแอบได้กับแฟนคลับเลย
พี่จะบอกว่าอะไร
พูดตรงๆว่า
โอ้ลำอย่างนี้เลย หล่อ หล่อล่ำเลยเด็กใต้โอ้ย เนี่ยไปได้กันใต้ตึกเนี่ย บอกผมแซ่บมากแซ่บมาก
ไม่มี
อ้าวแฟนคลับหนูที่เขา
ไม่มี
ทำไมล่ะ
มาบอกพี่เองเหรอ
นี่แหละมันนี่แหละ
ไม่มี
จริยธรรมอยู่ตรงไหน
ไม่มีไม่ใช่พี่จะบ้าเหรอ
ฮะ เหรอแล้วไงต่อแล้วไงต่อ
พี่จะบ้าเหรอแฟนคลับรุจเขาไม่ไอ้นี่หรอก
ครับ
คุมท้องไม่ไหวแล้วล่ะแฟนคลับรุจ
อุ้ยมันหมายความว่าไงครับ
ไม่จริงแฟนคลับพี่ดูสวยๆทั้งนั้น
เอาสวยๆทั้งนั้นสวยๆ
เฮ้ย
ส่วนลิศนี่ก็ไม่ใช่แน่นอน
ทั้งนั้น
confirm เพราะว่าวันก่อนเห็นยังใส่เข็มขัดเลโก้ตุ๊กตาหมีอยู่เลยเลโก้เข็มขัดอะไรกันมา
ครับ พี่
เป็น
เลยก็ลูกตาหมี
มันต้องใส่ก็ไม่เห็นเหรอตุ๊กตามันเข็มขัด
ใช่ใช่เป็นคอนเซ
ใช่ใช่ใช่
เลยมันซื้อจากเกาหลีเลย
ปต์ค่ะ
ไม่ได้สังเกต
เขาจะเด็กปัญญาอ่อนไงครับ
อุ้ย ให้ใจเย็นใจเย็น
กันแรงมาก
เฮ้ยเชื่อ
ล้อเล่นล้อเล่น
จริง
แล้วมันพูดตรง
พูดตรงมาก
นี่แหละครับคือผมว่าถ้าไปจัด
โอ้ไม่ต้อง
Club Friday ที่ผมว่าคน
ไม่ได้ละ
นี่ขนาดยังไม่ค่อยตื่น
อกหักมานี่คือถึงขั้น
พี่ชอตงงพี่ชอต
นะคะ
ใช่
ฆ่าเอาตายเลยได้เลยนะ
สนิทไง
สรุปเดอะสตาร์ไม่เกี่ยวเดอะสตาร์ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวนะฮะ
ครับ
ไปค้นหากันเอง
คุณผู้ฟังส่งเข้ามาบอกย้ำอีกทีหนึ่งซิว่า on air อะไรยังไงวันไหนฮะ
ค่ะก็นี่เลยค่ะวันที่5นี้นะคะ ทางช่อง9ตั้งแต่ 3 ทุ่มครึ่งจนถึง 4 ทุ่มครึ่งนะคะเป็น
ครับ
วันแรกที่ on air นะคะก็จะได้ดูภาคกลางกันก่อนพอวันอาทิตย์ก็เป็น
ครับครับภาคกลาง
เวลาเดิมเช่นเดียวกันนะคะก็เป็นต่อกันเลยเ
ใช่
ครับ
ป็นภาคอะไรรอติดตามดูสำหรับวันต่อไปนะคะก็จะมี
ฮะ
วันเสาร์ อะไรอะ
งงไหมงงไหมงงไหมเอางี้เริ่มดูตั้งแต่วันที่
นั่นน่ะ
แก้มเริ่มงง
5วันที่
ใช่
แก้มเริ่มงง
5นี้ก่อน
ใช่ใช่
ใช่ใช
ทางช่อง
แล้วดูต่อ
่
9 3 ทุ่มครึ่งถึง 4 ทุ่มครึ่ง
ครับผม
ค่ะ
นะฮะ
แล้วท้ายวันที่5จะมีบอกเองว่าวันต่อไปคืออะไร
ใช
ติดตามวันไห่น
มันจะมีบอกเอง
แค่นี้แหละจบ
แต่ว่า
ใช่
ใช่ใช่
ประเด็นอยู่ที่ว่า อยากจะดู Daily นี่ต้องดูที่ X Channel เท่านั้น
ใช่ตะกี้ผมพูด
เออ
เท่านั้นจริงๆช่อง 9 ไม่มี
ผิดไป ใช่ครับเพราะว่าตอนแรกเนี่ยจะมี The Star Daily ตอนที่ช่อง9นะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ย
แล้วค่ะ ไม่มีแล้ว
จะมีที่ช่อง9เนี่ยจะมีแต่
มี
The Star Highlight
Act Channel นะฮะคุณไม่ใช่จูนไปดูรายการเซ็กหมออ้อย
ใช่
ไม่ใช่
ไม่มี
คุณจะติดตามเดอะสตาร์ที่
ไม่
เคเบิลเซ็กหมออ้อยนี่ไม่มีนะฮะคุณจะไปดูแบบเปิดช่องเอ๊ะทำไมดู
ทำไมไม่มาสักที
ชูรักหมออ้อยอยู่ทำไมเดอะสตาร์ไม่มาไม่มีนะฮะคุณต้องเข้า Act Channel นะฮะ
ครับ
ผมละเบื่อมากเลยเครียดอธิบายซ้ำซากนะฮะ
ครับ
ครับ
The Star Highlight ดูทางช่อง
ครับ ครับ
ครับ
9
ค่ะ
ผม
15 นาทีจันทร์ถึงศุกร์เที่ยงคืน
ใช่
ครับผม
15 ถึงเที่ยงคืนครึ่ง
ใช่แล้วครับ
นะฮะเริ่มวันอังคารที่ 1 มีนาคมเป็นต้นไป
ใช่ค่ะ
ครับผม
จดไว้นะฮะคุณผู้ฟังครับจดไว้ The Star Daily เนี่ยดูทาง Act Channel เท่านั้น
Act Channel
เท่านั้นค่ะ
ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์1ชั่วโมง2 ทุ่มถึง 3ทุ่มเริ่มวัน
2 ทุ่มถึง3
อืม
อังคารที่ 1 เช่นกัน
ค่ะ
นะครับส่วนคอนเสิร์ตจะมีวัน2ชั่วโมงวันเสาร์ที่
ครับผม
5นะครับทางช่อง 9 แล้ววันอาทิตย์ที่6เนี่ยจะมี1ชั่วโมงทางช่อง
ค่ะ
ใช่
ครับ
ค่ะ
แล้วครับ
9 เก็ตนะครับ
เอาแหละแล้วก็เราจะมีละคร musical นะครับ musical ป่ะเนี่ย musical ป่ะไม่ใช่เหรอเป็นละครธรรมดาเหรอจริงป่ะเมืองไทยรัชอะไรก็คือเรื่องเล่าคืน
เป็นละครเวที
อะไรวะเนี่ย ฟ้าผีเฝ้า
คืนเฝ้าผี
เป้า
ผี
ค่ะ
คืนเฝ้าผี
คืนเฝ้าผีคืออะไรอ่ะเป็นอะไรอ่ะไหนเล่าสักนิดหนึ่งสิของบริษัทที่เนี่ยมาโปรโมทเนี่ยคืออะไรอ่ะเก๋เร็วเร็ว
ใช่
อ่ะไม่ได้นะพี่เก๋มา
จัดมา ภูริพิมพ์ซาซ่ากายรัชชานนท์ฟรอยจุ๊บจิ๊บอ่ะมีฟรอยแล้วตลกแล้วเนี่ย จุ๊บจิ๊บเชิญยิ้มเซนเดอะสตาร์นะกำกับการแสดงโดยพี่นกจิรศักดิ์นะฮะโยเชียวนะครับ
อืม
ทีมเขียนบทนะครับแม่นาคพระโขนงนะฮะติดตามได้นะครับเราจะมีการเริ่มแสดง 23 มีนาคมนี้นะฮะนี่คือผลงานคุณภาพอีกหนึ่งผลงานจากทางคุณบอยถกลเกียรตินะ
ใช่
ครับผม
ครับ นะฮะที่เมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์นะครับขายบัตร 7 กุมภาพันธ์ที่ถึงนี้นะครับ
ครับ
นี่นะฮะ นี
อืม
คืนเฝ้าผี
นี่
คืนเฝ้าผี
่คืนเฝ้าผีนะครับเป็นละครหนึ่งเรื่อง
มีน้องเซนด้วยน้องเซน
นี่
เซ็นเล่นด้วย
เล่นเรื่องแรก
ใช่
อ๋อเซเลนด้วย
เลย
แล้วรุจจะไม่ทำอะไรแล้วเหรอนอกจากร้องเพลงละครเวทีเล่น musical จะเล่นไหมไม่เล่นใช่ไหม
เออ ถึงปีนี้แล้วอ่ะ
ยังไม่มีครับ
กี่ปีแล้วฮะกี่ปีแล้ว
เขาเข้าปีที่สาม
เฮ้ยเขามุ่งมั่นมากเลยนะ
เข้าปีที่สาม
ใช่
เขามุ่งมั่นมากใช่เขา
ครับ
ไม่
เป็นคนเดียวที่แบบ
ผม
แสดงไม่ร้องอย่างเดียว
ครับ
ร้องอย่างเดียว
คือก็อย่างที่บอกไปครับหลายครั้งว่าเพลงเรายังแบบคือยังไม่ถึงขั้นที่เราพอใจ
อืม
ครับ
นะแล้วเราอยากให้มันออกมาแล้วดีที่สุดนะครับก็เลยเพราะอย่างคือเราไม่ได้เก่งขนาดที่จะ
ครับ
อืม
โฟกัสการทำงานหลายๆอย่างพร้อมกันด้วย
ใช่
ใช่ก็เลย
นี่ต่างกันเลยนะส่วนแก้มก็พี่บอยหนูอยากเล่นละครแก้มไม่เอาร้องเพลงอย่างเดียว
ไม่ใช่
แก้ม
แก้มได้
แก้มพี่พูดหลายทีแล้วไงว่าร้องเพลงร้องเพลงพี่พูดไม่เข้าใจเหรอ
ไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่
พี่กฤษแก้มได้โอกาสที่ดีๆจากผู้ใหญ่
เอาไม่ใช่เหรอ เอาเหรอจริงหรือเปล่า
เออ
มากกว่าคือ
อ๋อเหรอ
ใช่
สิ่งที่แก้มได้ทำทุกๆวันนี้เพราะว่าพี่ๆเขาสนับสนุนมากกว่าแก้ม่ไม่เคยต้องไปขอร้องพี่เขาว่าแก้มขอทำ
ใช
อืม
ตรงนี้แก้มขอทำตรงนี้
เออ
อืม
คือแก้มโชคดีที่พี่ๆเขาเห็นว่าแก้มควรจะทำอะไร
นะฮะ
ใช
อืม่
คือตอนนี้เขาก็บอกว่าร้องเพลงไปเถอะ
อ้าว
แก้มก็เลยสวนกลับพี่บอยทำไมอ่ะที่พี่บอยอยากขึ้นเวทีร้องเพลงเลย
อ้าว
ไม่จริง
อะไรนะ
ไม่รู้อันนี้ไม่มี
แก้มอึ้ง
แก้ม
ไม่มีไม่มี
เฮ้ย
แก้มไม่
ไม่มี
เล่นมุก
แรงหรอก
ไม่มี
อะไรวะ
เนี่ยแรงเนี่ยนี่แหละแรงเนี่ย
อ๋อเหรอ
กันแล้วฮะกันก็มีละคร
ล้อเล่นแก้มงง
พี่บอย
ฮะ
พี่บอยฟังอยู่หรือเปล่า
แก้มงง พี่บอยล้อเล่นนะครับ คืนเป้าผีคืนเป้าผีคืนเป้า
อ่ะกัน กันหน่อย
ก็พี่
ผี
กันหน่อยกันหน่อยมีละครอยู่
อะไรนะ
ใช่ก็เหมือนพี่แก้มนะครับก็โอกาสต่างๆก็คือ
ถ่ายอยู่กับ อืม
ทำไมต้องพี่แก้มเสียงดังมาก
พี่แก้ม ทุกอย่างโยนให้พี่แก้มหมด
คือโอกาส
มัน
เดี๋ยวพี่บอยโทรเข้ามาด่า
ถูกต้องถูกต้อง
ได้มาจากผู้ใหญ่ที่เขาแบบเหมือนกับ
ครับ
ใช่
ว่ามองว่าเราเหมาะสมกับตรงไหนแล้ว
อืม
ครับ
ก็อย่างกันก็คือตอนนี้ก็คือมีละครด้วยเพราะว่าเ
ใช่
ใช่
ป็นละครที่มีการร้องเพลงด้วยก็คือเหมือนกับว่าเราก็ผู้ใหญ่คิดว่าเราเหมาะกับด้านตรงนี้ก็เลยแบบให้งานเรา
อ่า ชื่อ
เรือนแพครับ
เรื่อง อ่
เรือนแพ
เอ้ย อันนี้น่าดูเรือน
า
ใช่
ใช่ใช่
แพแต่ก่อนมี3คนใช่ไหมเรือนแพแล้วมีใช่ไหม
ใช่ครับ เมื่อก่อนมีพี่ออฟพงษ์พัฒน์มีพี่จอนนี่
แล้วก็
แล้วก็พี่ตัว
พี่ตัวสรันยู
พี่โตซันยูและ
ใช่
ปัจจุบันนี้มีรุ่น generation ใหม่คือ
รุ่น พี่โตโน่พี่กันแล้วก็พี่สนครับ
อ๋
พี่โตโน่พี่กันพี่สนใครเล่น
พี่กัน
อ
เป็นใครใครเล่นเป็นใครใครเล่นเป็น
พี่กัน
พี่กัน
ใครเดี๋ยวนะเฮ้ยอันนี้น่า
พี่กัน
กันเล่นเป็นแพรครับ
สนใจมาก การเล่นเป็นแพร
การเล่นเป็นการ
จริงบ้า บ้าเหรอ
แกจะบ้าเลย
การ การเล่นเป็นรินครับ
ริม
เดี๋ยวนะ
ริน
มันต้องมีอะไรบ้าง
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะจอนนี่ออฟพงษ์พัฒน์และใครอีก
ครับ
พี่ตัวสรัน
คนนึงนะ
ครับ
ยู
ตัวสรัญยู
ตัว
เมื่อก่อนนี้พี่จอนนี่เป็นนักร้องครับมันจะมีนักร้องมีตำรวจแล้วก็มีนักมวยครับ
อืม
อ่ะแล้วเราเล่นเป็นใครเราเล่นเป็น
ครับ
การเล่นเป็นนักร้องครับ
นักร้องคือ
อ่
พี่จันนี่
รินครับ
รินคือสมัยก่อนคือ
ริน
พี่จันนี่
จอนนี่ครับ
พี่จอนนี่แล้ว
พี่จอนนี่
ใช่
ไงต่อ
แล้วก็พี่โตโน่จะเป็นนักมวยคัรับเมื่อ
น กมวย
นักมวยคือ
ก่อนจะเป็นพี่ออฟพงษ์พัฒน์ครับ
พี่อ๊อฟพงษ์พัฒน์
พี่ออฟพงษ์พัฒน์
ใช่
คุณสนเป็นตำรวจ
พี่สนจะเป็นตำรวจครับ
เฮ้ยเรื่องนี้น่าดูเรื่องนี้น่าดูเออ่
ใช
ใช่
ใช่ใช่ถอดเสื้อกระจายอะเรื่องนี้ผมดู teaser ใช่ผม
รอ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 
พี่นุ้ยตาโตมาก
ดูมาแล้ว
ใช
จริง
รอ
ผมดูมาแล้วล่ำล่ำเลย
่
อ๋อ
ล่ำล่ำภูมิเลย
ต้องดูสนยุคตอนแบบถอดเสื้อแบบ
เออ
โอ้
ใช่
โอ้ตายแล้
พี่นุ้ยนี่คลั่งไคล้แน่นอนผมเชื่อว่า
ว
จริงๆใช่โหละครปี๊ดเลยเรื่องนี้ปี๊ดเลย
อ่ะสุดท้ายนี้แก้มจะฝากอะไรถึงพี่บอยไหมครับเพราะถ้าพี่บอยฟังอยู่
ติดตามนะฮะ ครับ
<laughs> ไม่ใช่แล้ว
คิดว่าฮะ
อะไร
ไม่มีใช่ไหม
ๆขอบคุณพี่บอยค่ะ
ไม่มี
เฮ้ย
เอาฝากผลงานฝากผลอะไรพี่
เฮ้ย มันเครียดจริงนะเว้ย
ก็พี่อยู่ไม่ถึงครึ่งปีนี้แล้วล่ะ
พี่ใช่ไหมคะ
ทั้งหมดนี่แหละ ตายกันหมดแล้ว
ไม่ก็ฝากผลงานก่อนอื่นต้องฝาก
ครับ
The Star 7 ก่อนเลย
ใช่
ถูกครับ
ก็เป็นปีที่
ใช่
7 แล้วก็เร็วมากจริงๆสำหรับเราก็เข้ามา
ครับ
3 ปีแล้ว
ครับ
แล้วเราก็เชื่อว่าทุกคนยังสนับสนุนพวกเราต่อไปใช่ไหมพี่
รู้ รู้สึกอะไรอยู่ใช่ไหม
เออ
นะคะ
รู้สึกอะไรอยู่ใช่ไหม
ไม่ค่ะแก้มภูมิใจในสิ่งที่แก้มเป็นทุกวันนี้
รู้สึกว่า ใช
เอ
่
ครับ
ขอบคุณทุกคนที่ให้การสนับสนุนนะคะ
เก่งมาก
แล้วก็ขอบคุณที่ให้กำลังใจพวกเรา
ใช่
ไม่ใช่เฉพาะแก้มค่ะ
ใช่ครับ
ทุกคนใน The Star เลย
ครับ
ครับ
ถูก
ถ้าพวกเราไม่มีทุกคนเราก็คงไม่มีทุกวันนี้นะคะยังไงก็
ใช่ต้องบอกว่าแฟนเดอะสตาร์เนี่ยเกิดมาจากทุกคนจริงๆเกิดมาจาก
ใช่
ครับ
แฟนๆประชาชนทุกคนที่แบบโหวตเข้ามา
ประชาชนจริงๆค่ะ
ครับ
ครับผม
ก็
โอเค
ครับ
ขอบคุณมากๆคนที่ใช่ก็ไม่รักคนที่รักก็ไม่ใช่
นะฮะ
ไอ้
ใช่เร็วๆนี้เตรียม
ดอกจัน 1230028
เออ
อีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งไม่
ดอกจัน1230028 ขอ
โหลด
ครับ
ได้ที่ EFM ด้วยค่ะ
ซะไป
ครับ
ใส่รหัสของตัวเองมาครับเร็ว
ครับปลุกฉันได้ไหมนะครับดอกจัน1232310ครับ
เนอะ
เรามีไหมดอกจันเราก็มา
รักเธอคือลมหายใจครับดอกจัน123 0020ครับผม MV ล่าสุดออกแล้ว
อ่ะ MV เพิ่งปล่อย
ขอบคุณนะฮะกันนะฮะแก้ม
เออ
แก้ม
แล้วก็รุจนะนี่คือเดอะ
รุด
ขอบคุณมาก
ครับผม
สตาร์นะฮะอยากจะยิ่งใหญ่เป็นซูเปอร์สตาร์แบบนี้เจอกันแน่นอนเดอะสตาร์ปีที่7ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณคร
ขอบคุณครับขอบัคุณครับ
บ
เราต้องเบรกหรือยังเนี่ยเราต้องเบรกทีไหมแล้วเดี๋ยวเรากลับมาใช่ไหม
เบรกพี่เราต้องเบรกฮะ
EFM Dara Dinner.
โดย